ถ่ายละ
วันนี้เราจะพาไปถอดรหัส อานนท์คนแปลงยาว ยูทูบเบอร์ที่มาเงียบสุดในตอนนี้ ชายหนึ่งอายุ 22 ปีและโสด เป็นคนทุ่มเทกับการงานมาก ดูท่าทางก็รู้แล้วเหมือนไม่ได้กินยาตามหมอสั่ง อะไรคือเบื้องหลังความสำเร็จของเขา
ก็ผมหล่อครับ
แค่นี้แหละครับ
ใช่ครับ ผมเกิดในโรงพยาบาลครับ ต้นทุนผมไม่อนุญาตให้ผมทดลองสิ่งใหม่ๆได้นะครับ ถึงผมล้มแต่ผมก็ลุกขึ้นมาได้ เพราะว่าตอนนั้นผม3 ขวบผมฝึกขึ้นอยู่ครับ ฝึกเดินครับ ตอนผมโตขึ้น ผมไปโรงเรียนได้นะครับ แล้วผมกลับบ้านมาขอตังค์แม่5 บาทไปซื้อไอติม ตอนนั้นผมภูมิใจมาก เป็นครั้งแรกที่ผม ได้ซื้อไอติมนอกโรงเรียนครับ พ่อแม่ผมได้ส่งผมไปทำงานที่บริษัทต่างๆสำคัญนะครับกูลเป็นตระกูลที่คนรู้จักมากมาย ผมเลยสามารถที่จะคู่คุยประธานต่างๆ เพื่อผลประโยชน์ให้กับผมก็ไม่แปลกครับ ที่ผมมารอดได้ถึงทุกวันนี้นะครับ
อยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่าง ฉันอยากอยู่เงียบๆคนเดียว
ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
แขกรับเชิญนะครับ
เจอกันใหม่ที่หน้าครับ ก็สวัสดีครับ เฮ้ย เสียง
ทำไมคุณถึงไปซอยมารีคนเดียวเหรอครับ
ก็ไปเติมน้ำมันครับ ทำไมครับ
เปล่าครับ
มึงเห็นกูใช่ไหมเนี่ย
แค่นี้เหรอ หมดละ
มึงถามข้อก็ได้เอาข้อที่อยากสงสัยมาแล้ว
เออคุณมีแบบสเปคที่ชอบไหมครับสเปคผู้หญิงที่ชอบอะไรประมาณนี้
ถ้าผมพูดดิเขามาหาผมอ่ะ
จะไปรู้เหรอ เอาแบบที่ชอบแบบเห็นแล้วโดนเลยประมาณนี้ครับ
ผมแพ้ความขาวครับแค่นี้ครับจบ